บ่ได้เอาไว้ว่าลุงว่าเดี๋ยวไว้บนนี้ให้อยู่อยู่บ้านไฟนี่ เกษียณแล้วยัง
ไว้เกษียณเขาว่า
บ่แม่นผมอยากเห็นผมเลยลบ นี่เห็นเขาเปิดแล้วเขาใส่เบียร์มันต้องที่เขาวางที่ คนอย่างของเขามันเขาว่า
มันของกูพี่มันถือว่าอีกละ
อายคนอื่นเพราะว่าอายเมีย
เอานั่งหาวระบาดนะครับหลาน ไปไปไฟแน่พุ่นนั่งหาวหรอ
ไปไทยเอาเนี่ยแบงคุณน่ะ
ป้าแหลวไปนะเลศ
ฮะ
ป้าแหลวไปสองสอบ
เขาใส่ไว้แล้ว
ใส่ไปแล้วคุณ บอกให้แล้ว
คุณ เขาเพิ่นเปลี่ยนเขาใส่ไว้ให้มันแล้ว
หมู่บ้านนี่ว่าเทียน
เขาบ่กล้ากอเขาบอกว่ากอเขาไปกอเขาหรือเปล่าเขาเรียนแล้ว
เราบ่กล้าแล้วบ่กล้า
สองถุงเลยแค่สองถุงเหรอนี่เฮ็ดนี่มัดใส่ถุงโอ้
ยัดได้ก็ยัดพี่พี่
เพราะนั่นหลวง
เออเออแค่ว่าให้มัดปากได้ เอารถยัดตั้งไหนก็ยัดรถว่า
ถ้าเจ้ามาตัก
คนไปจักเขาเขาอุ้มมาสีเด้ท่านเที่ยวหลายก็เกรงใจเขาน่ะเอามาสองสอบบ่แพ้วะ แต่ว่าเฮ็ดอุ้มอยู่คืน
มันแดดเด้อมัน
เฮ้ยมา หลังจากเที่ยงคืนผู้ใดทราบไว้ก็ทราบตัว
ผ้ายางอยู่ในเราปากกองมาอีก
คนนี้กับหลานเป็นหยังไง
เอาโป๊กอีก ผ้ายางนี้อยู่
แต่ของไอ้ที่เขาถือเขาถึงแค่นี้ได้
อยู่ในเราปากกอง
แอน
เนาะ
มาให้แน่
พูดแล้วพูดรถปากกับบ่เปียกพกเลยง่ายๆ
ผ้าขาวอยู่หันเลย
เปียกก็ตีนมันนั่นแหละ
เปียกก็ตีนมันนั่นแหละ
เจ้าก็เห็นเรื่องไง
ถ้าบ่เปียกเขาก็ล้างกับตีนน่ะ
เสียเงินได้หล่ะล่ะ
เสียเงินน่ะล้างให้พี่ไอ้อ่ะ เงินไหน เสียจักบาท ตอนนั้นน้องเมียมาล้างตีนน่ะ โอ้ก็ตอนเอากันเนี่ยแต่บ่ได้ล้างตีนติ
ผู้ใดล้าง
ผู้ใดล้างให้นั่นใส่ท้องให้เขาจักบาท
จำไม่ได้
จำเมาติ
ผู้ติดอะไรไว้
โอ้ยกูอยาก
โอ้โหนะเธอ
โอ้แต่มีคิดแบบว่าสองพัน
เออ
ก็บ่ทำเมาดอกเห็นอยู่ไปคือกันเออ
จำบ่ได้มันบ่ จำเขามาล้างตีนก่อนเนาะที่บ้านเนี่ย เราต้องเอาเงินให้เขา
ครับพี่น้อง บรรยากาศมื้อวานฝนตกครับ พายุเข้านี่ครับกำลังเอาเขาออกตากแดดครับแต่ว่าก็ ยังยันๆอยู่ครับอย่ามันตกมาอีกครับนี่ฟ้าก็มืด ครับฟ้ามืดอยู่เดี๋ยวต้องรอยามบ่ายเบิ่งก่อนครับว่าฝนสิตกอีกบ่ พายุเข้าครับช่วงนี้ ฝนตกห้ามเขามื้อวานนี่พากันปกเกี่ยวบ่ทันครับนี่ ถูกน้ำถูกน้ำขังเปียกนะครับ แห้งเติบอยู่มื้อวาน จะเฝ้ากวาดออกหลายเด้อมันมาอีกเด้อพายุอ่ะ น้ำท่วมบ่ โอ้ น้ำมันหงอยู่เมืองนี้เนาะ ครับ โอ้มีแต่ผู้ก็ได้เข้าได้หลายครับนี่พี่น้อง ข้างบนก็เอาเอาขึ้นเล่าแล้วครับเนี่ยเอาขึ้นเล่าอยู่ ให้ขึ้นเล่า เอาไว้โดนบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันสิมาอีกฝนน่ะ
น้ำทั้งหมดแดง
อืม น้ำท่วมเขา จากในศาลาก็มีครับนี่ จากในศาลาก็มีบ่ บ่ได้ถือ ถือน้ำดอกครับนี่ ตากเตรียมศาลาเลยครับ ฝนตกบ่เปียกครับนี่แต่ว่าน้ำแห้งซะละ โอ้เขาเพิ่นหลายครับ เต็มเลยครับได้หลายแห้งครับนี่ น้ำมันเป็นบวกอยู่หันตัว มันเป็นหลุมอยู่หัน
เดี๋ยวมาตักเอาพี่มัน ตักให้หาย เปียกที่ เขา มันความเขา
น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ทั้งใต้นี่เปียกเบิดตัวนี่
เปียกหัว
ครับ ทั้งใต้เปียกเบิดแหละน้ำน้ำมันหงอยู่นี่นะ
คุม
มันเป็นบวกอยู่นี่
ลำบากจะทาง
ป๊าดเจ้านี่ก็ได้หลายครับนี่ ครับเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอีก ทั้งพุ่นเพิ่นก็ตากหลายคือกันครับพี่น้อง คันบ่คันแดดจัก สามสี่ มื้อฝนบ่ตกก็สิได้เอาข้าวขึ้นเล้าไวอยู่ อืมพายุเข้าพอดี อืมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ เรียบร้อยรอแต่รถมาขนไปครับ ใครอยู่บ่
บ่เปียก
บ่เปียกเนาะโอ้ดีมากดีมาก
แห้งอยู่
อืม
เฮ็ดบ่ซั่นน่ะ มันเปียกบ่
อืมอืมน้ำอยู่ตัวเนี่ย
ตรงนี้ขึ้นกัน
ทางใต้เปียกอืมเปียกแต่ทางใต้อยู่
คือเปียกวะ ตรงนี้คุ้มบ่
อืม น้ำหง
ผมเป็นมอง
อืมมึงนี่เปียกหน่อยหนึง
ก็มีกับเมียเด้
เข้ามาอุดรมาอีกแล้วพุ่น <laughs> เข้ามาอุดร ง่ายกองแล้วมันเปียกอ่ะ
เฮ็ดอันสั่นวะ
ทางใต้แห้งดีอยู่บ่
แข็งอยู่ด้วย
อืม นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ